ความฝันของผมคือการเต้นครับ
ทุกคนเนี่ยร่วมฝึกซ้อมกันมาระยะเวลา ห้าหก เดือน อยากให้ทุกคนทำเต็มที่ อย่าไปพะวงเรื่องท่า อย่าไปพะวงเรื่อง blocking เรามาแสดงให้เขาเห็นว่าพวกเราก็ทำได้ หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นคลิปพวกนี้นะครับ ที่พวกเราเต้น The Eve ของ EXO หรือไม่ก็เคยเห็นที่พวกเราเต้นให้พี่ชานยอล EXO ดูนะครับ ผมอยากจะบอกว่าในที่สุดทุกคนกำลังจะได้ดูคลิปนี้แล้วครับ มันคือโปรเจกต์ brm Dream ในตอนนั้นนะครับผมก็มีความคิดที่อยากจะพาเพื่อนๆทุกคนไปลองทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำกัน แต่ถ้าถามว่าสิ่งนั้นคืออะไร ผมก็บอกได้เลยว่าการประกวดเต้นยังไงล่ะ ซึ่งผมได้สังเกตตัวเองนะครับ ดูว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบ K-pop มาก และผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่คอยเผยแพร่วัฒนธรรมเกาหลีให้กับเพื่อนในกลุ่มฟังนะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะดีนะ ถ้าพวกเราบางระมาดนะครับ ได้ลองมาเต้นแบบไอดอล ได้ประกวด cover dance ได้ใส่ inner แบบไอดอลจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง นั่นแหละครับ ก็คือที่มาของโปรเจกต์ที่ชื่อว่า brm Dream
กูฮูนะแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะคุณค่ะ
กังวลกับพวกเราไหม
ไม่ค่อย แต่หน้าไปแล้วนะ
เออพูดถึงเพลงนี้ก่อนที่เราจะเต้นคือเพลง The Eve
ของ EXO นะฮะ ครูฮูบอกว่าเพลงนี้ค่อนข้างที่จะง่ายแต่ความง่ายอันนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ใช่ คือแบบโปรยเสน่ห์ตลอดเวลา high charisma ไม่ยากมากแต่ว่าต้องมีเสน่ห์แล้วก็ต้องคุม body ให้อยู่ โอเค และทีนี้ลงมาด้านซ้าย ตกใจค่ะ ไม่คิดว่าบางระมาดจะมาเต้นโคฟด้วยซ้ำ หมายถึงว่าดูแบบตลกดูแบบเฮลเนี่ยออกป้าแล้วแบบว่าเต้นโคฟก็อึ้งแหละ แล้วพอเลือก EXO มา visual มาก ใช้แบบ charisma สุดๆอะไรเงี้ยเราก็แบบว่า character ทีมค่ะ ตอนแรกเรานึกว่าจะมาแบบดุดันเป็นเคป๊อปแต่ยังร็อกอยู่แต่พอเขาเปลี่ยนมาสายแบบว่า visual EXO เงี้ยก็เลยแบบโอเค ได้ลองดู
รู้สึกสนุกครับ ว้าว โอ้โห ผมว่านี่แหละ สิ่งที่มันสุดยอดสำหรับตัวผม มันเริ่มดูจริงจังขึ้นแล้วท่าเนี่ยมันก็ต้องล็อกให้เป๊ะองศานี้แบบนี้
มันไม่ใช่ทางของเราเลยจริงๆ พอได้ไปเรียนเต้นกับหลาย ๆ คนได้ลองเปรียบเทียบจริง ๆ แล้ว ผมเลยได้ค้นพบทางของตัวเองที่แท้จริง นั่นก็คือการเปิดพอร์ตหุ้นพอร์ตแรก
มันยากแต่ก็สนุกนะ มันก็ไม่ได้ท้ออะไรหรอก เราคิดว่าตอนเต้นเนี่ยคือมันดูเท่สุดๆเลยนะ ไม่เครียดด้วย คืออยู่กับเพื่อนมันก็สนุกสนานเฮฮากันไปอ่ะ คือเราจริงจังกับการซ้อมนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับผล
คิดว่ามันก็เพลินๆดี เต้นอ่ะมันไม่ยากหรอกครับ แต่เต้นให้พร้อมกันยังไงนั่นแหละ อันเนี้ยคือสิ่งที่ยากที่สุด
ใส่บ็อกเซอร์ไหม
ไม่ได้ใส่
มีใครมีบ็อกเซอร์ไหม
เพิ่งซื้อเลยครับจริงตัวนี้ เป็นเจมส์ด้วยนะไม่ให้คนอื่นยังไม่ตลกขนาดนี้เลย
เออ อืม
นี่แหละครับผมอยากให้ทุกคนรู้ก่อนว่าเรา cover เป็นใครบ้างผมหมี cover เป็นใครครับป๋านะครับ cover เป็นซูโฮครับก้าครับ cover เป็นแบ็คฮยอนครับเปอร์ครับ cover เป็นดีโอครับน้องเจมของเรานะครับ cover เป็นชานยอนครับชีบิวครับ cover เป็นเซฮุนแล้วนัทครับ cover เป็นเฉินเชนครับ cover เป็นซิ่วหมิน
จริงๆแล้วก็เป็นการทดลองอะไรใหม่ๆนะครับสำหรับคนอายุ ยี่สิบ กว่าๆเกือบเกือบสามสิบเนี่ยได้ลองทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยทำเออแล้วก็เลยรู้ว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยเราก็ทำได้นี่หว่าจริงๆนะมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนวัยผมนะครับ
มันก็น่าสนใจดีนะครับน่าเต้นดีมันก็ท้าทายแล้วก็อยากลองเต้นกับเพื่อนเหมือนกัน
มันก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำตามความฝันแต่ละคน brm ไม่ใช่ประกวดเต้นอย่างเดียวนะครับแต่คือการทำความฝันของทั้งสี่คนตอนที่ได้รู้โปรเจกต์นี้ตอนนั้นมันก็มีความหวังว่าจะทำให้บางระมาดเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
น้องๆแต่ละคนผมเห็นได้ถึงความตั้งใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเจมเจนเปอร์ชีบิวนะครับที่คอยแกะ blocking ให้เราหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆบางระมาดของเรานะครับเต็มที่มากพร้อมสนับสนุนผมอย่างเต็มที่ก็อยากจะมีบางสิ่งบางอย่างได้บอกพวกเขาเหล่านี้นะครับก็คือถ้าไม่มีพวกคุณผมก็คงไม่ได้ประกวดไม่ได้ทำตามความฝันของผมความฝันของผมมันอาจจะดูตลกมันอาจจะดูอะไรวะแต่พอผมได้ทำกับเพื่อนที่รู้ใจผมโคตรมีความสุขเลยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ พี่ไม่ไหวว่ะขอขอเหตุผลที่พวกเราเลือกที่จะ cover EXO เพลง The Eve นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า EXO เนี่ยเป็นวงระดับชาติเป็นวงที่ดังมากแล้วก็ผมเคยมีปมเพื่อนผมบอกว่ามึงไม่มีทางเต้นได้แบบ EXO หรอกผมก็เลยติดตาม EXO แล้วก็คอยดู Live Performance ดูการเต้น fancam ทุกอย่างจนผมขัดเกลาตัวเองแล้วผมคิดว่า EXO ก็เป็นวงหนึ่งนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนตัวศิลปินเองหรือว่าชื่นชอบเพลงหรือไม่ก็การเต้นนี่ครับเป็นเหตุผลที่ผมถึงเลือก cover เป็น EXO นะครับ
อันนี้สี่วันแล้วนะ
อ๋อ ก็โอเคนะ เอ๊ะเสื้อแดงใครวะเต้นไม่พร้อมใครเลย
ไอ้นัดไง
อ๋อ โอ้ยตายแล้วพวกมึง ขอให้โชคดีนะ
เท่มากพี่เท่มาก
นี่ก็ยังไม่ถึงครึ่งแต่ก็ มีกำลังใจแล้วมั่นใจขึ้นเลย
วันนี้ของการซ้อมของเราการรับท่าที่สองที่เราต้องต้องจบเพลง blocking ต้องเป๊ะเนี่ย คือคือทำเต็มที่แหละเราได้เจอครูน้อยเพราะว่าเราติดงานแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ครับ
ในวันแรกที่ต่อฮุกกันอะทุกคนแบบดูมีแววมากๆอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนแบบมันต้องต่อ blocking ด้วยเดินผ่านเพื่อนด้วยเริ่มกังวลด้วยจะชนไหมมันก็เลยแบบว่าทำให้ช่วงแรกมันดูแบบยังไม่เป็นรูปเป็นร่างแต่ว่าตอนนี้มันมันค่อยๆมามีความสามัคคีกัน พยายามสร้างความมั่นใจตัวเองเยอะๆ เต้นให้จำท่าได้ จำจังหวะให้ได้ จำบอกให้ได้ คือค่อยๆไปทีละอย่างอะไรเงี้ย แล้วมันจะค่อยๆแบบกังวลน้อยลง ใส่ความเป็นตัวเอง มันคือเสน่ห์ที่สุดแล้ว เราเห็นความพยายามทุกคลิปที่ส่งการบ้านมา แบบพยายามแบบจำท่า พยายามเดิน blocking ให้ได้อะไรเงี้ย แม้มันจะยังไม่คล่อง แต่มันไม่ได้เป็นคำว่าทำไม่ได้
จบไปแล้วครับ เท่าที่ได้ครับ นี่นะจะเป็นการเต้นทั้งเพลงแล้วก็หยุดแล้วก็ดู blocking แล้วเก็บ detail เป็นการเก็บ detail อันนี้ถือว่าเป็นการซ้อม semi final แล้ววันนี้นะครับเรามีคนมาดูลายให้เรา
เป็นการซ้อมพิเศษ
ใช่คุณเจนิสครับฝากด้วยนะครับผม
เย้ตื่นเต้นนะเนี่ยแบบว่าพี่เขาอย่าเครียดนะทุกคนเอาเรียกว่าเป็น advisor ได้ไหม
แปลทีละตัว ad ว่าอะไร
ad แปลว่าโฆษณา
อ่าเขาแบบ white เซอร์ white เอาไว้เอาไว้ไว้ขาวเซอร์ว่า
ที่มียศสูงส่ง
อ่ารวมกันเป็นโฆษณาสีขาว
ขาวที่มีผู้สูงส่ง
ถูกต้อง
จริงวันนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยแค่มาดูภาพรวมเฉยๆชอบหนูเป็นคนชอบสอนอยู่แล้วแบบในวงก็ชอบสอนถ้าตัวเองมั่นใจแล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเองสอนคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นแบบบางระมาดไง
เลยยิ่งอยากสอนนะเพราะว่ารู้ว่าไม่เคยเต้นกันเลยแน่นอนแล้วจะแข่งด้วยไงการแข่งมันก็จริงจังอยู่พอสมควร เรารู้สึกว่าทุกคนดูตั้งใจมาซ้อมเพื่อพี่หมีเลยรู้สึกว่าแบบ ประทับใจอ่ะไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ในการไปชวนเพื่อนที่แบบไม่ได้ชอบเต้นมาก่อนไม่ได้ติ่งแต่ว่ามายอมเต้นแบบซ้อมจริงจังเพื่อมาแข่งอ่ะเลยทำให้ยิ่งอยากมาสอนมันจะมีสักกี่คนที่ยอมมาเต้นแบบเหนื่อยอ่ะต้องมานั่งจำท่านั่งแกะท่าอีกแต่ว่าไม่ใช่แค่คนเดียวไงมาเป็นกลุ่มประทับใจแล้วทุกคนตั้งใจจริงๆด้วยเจ๋งมากอ่ะ
พี่เอิร์ธกับมินชี่นะครับผมวันนี้คิดว่าผมจะทำกันได้ดีไหมครับ
ดีอยู่แล้ว
แล้วดีอยู่แล้ว
ซ้อมมาครึ่งปีแล้วผมเห็น
วันนี้ตื่นเช้ากันไหมครับ
เช้าผมมาก่อนคุณอีก
ผมอยากเต้นใจจะขาดแล้ว
อยากเต้นให้มันจบๆไปผมอยากเต้นเพราะว่าเป็นความฝันของพี่
ผมอยากโชว์ศักยภาพที่ผมมีให้คนได้ตึงตะลึงตา
อันนี้มีซิเดนนิดหน่อยครับคือป๋าเขาจะเปลี่ยนชุดเป็นสีดำ
อ้าวไม่อ่ะ
เขาบอกว่าตัวนั้นมันแบบว่าใส่แล้วหล่อเกินไป
ผมบอก
คนที่ไม่พร้อมผมบอกวันนึงก็คือวันนี้คือเชนไม่สบายอาการเป็นไงตอนนี้อาการเจ็บเจ็บคอเจ็บคอกายบ่อยก็เป็นกำลังใจให้เชนด้วยนะครับก็จะทำให้ดีที่สุดครับรอติดตามว่าจะเป็นยังไง
อิซึมาซึมานะเฮ
Oh yeah. Come on.
ตอนนี้นะฮะต้องไปเตรียมตัวหลังเวทีแล้วนะครับผม
ใช่ตื่นเต้นมากตอนนี้โคตรตื่นเต้นเลยเฮีย
ตอนนี้ผมสบายสบาย
ให้รู้ไว้นะครับว่าตลอดเวลาเวลาที่เราซ้อมด้วยกันมาอยากให้ทุกคนอย่าไปกังวลว่าเราจะผิดพลาดหรืออะไรเราเราขอแค่ให้พวกเราทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุด
ผมไม่ประมาทหรอกนะเพราะว่าผมชอบการแสดง
ตื่นเต้นนึกถึงตอนที่เต้นครั้งก่อนตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยคนเยอะมากแต่ก็ทำเต็มที่
ตอนนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วผมก็คิดว่าเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุดต่อให้มันจะออกมาดีหรือว่าไม่ดียังไงเราก็จะเต้นให้เต็มที่ที่เราซ้อมมาให้สนุกสนาน
ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ร่วมฝึกซ้อมกันมาระยะเวลา ห้าหก เดือนวันนี้เราโชว์จริงแล้วอยากให้ทุกคนทำเต็มที่อย่าไปพะวงเรื่องท่าอย่าไปพะวงเรื่อง blocking เรามาแสดงให้เขาเห็นว่าพวกเราก็ทำได้ครับ
ผม
หนึ่งสองสาม
B R M Dream ค่ะ
끝없 이어지고 있어. 모든 칼날 끝에 장난내지 못해 계속 반복되는 문제
อืม
โห ก็โคตรมีความสุขเลยครับผมแบบมีความสุขมากๆมันคือความฝันในวัยเด็กอะครับสิ่งที่อยากมี passion ในชีวิตอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับกับการประกวดเต้น cover dance แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับป๋ากล้านัดบางระมาดแล้วก็น้องๆทุกคนที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันตลอดระยะเวลาปัญหามีหลายอย่างแต่สุดท้ายมันก็จบแบบสมบูรณ์นะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณคนดูขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณครูฮุ้งมากนะครับที่คอยขัดคอยเกาพวกเรา
หลังจากที่เราได้ลองเต้นได้ลองประกวดได้ลองทำอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่พวกเราทำไม่ได้หรอกนะแต่สุดท้ายแล้วถึงแม้ภาพมันจะออกมาแบบไม่ค่อยเป๊ะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่แต่ความรู้สึกของพวกเราอะเฟี้ยวว่ะ สนุกเลยนะเออ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้กำลังใจพวกเรา
ก็ดีใจนะครับที่เราได้มาทำอะไรกันแบบนี้ ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะได้ขึ้นเวทีประกวดเกาหลีกับเขา การเต้นมันอาจจะเป็นอะไรที่ไกลจากตัวผม แต่ว่าพวกเราก็ทำสำเร็จนะครับ การที่ใครสักคนหนึ่งในกลุ่มมีความฝัน และเราทำความฝันของเขาให้เป็นจริง เราก็มีความสุขไปด้วยครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ร่วมเดินทางฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่างมาด้วยกันนะครับขอขอบคุณสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะครับได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันกับคนอื่นในบริษัทถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มาจากที่ที่เดียวกันแต่ยังไงเราก็ยังเป็นนักเต้นเท้าไฟที่อยู่ในวงเดียวกันได้และทำมันสำเร็จไปได้ด้วยกันนะครับทุกคนขอบคุณพี่หมีที่ได้แนะนำแนวทางใหม่ให้ผมได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วผมควรจะเล่นหุ้นผมก็ขอขอบคุณมากๆครับ ต่อจากนี้ไปใครที่กำลังพยายามอยู่ก็ขอให้หาทางตัวเองให้เจอนะครับ
ผมได้มา cover dance ในครั้งนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าเราไม่ต้องเต้นเป๊ะเราไม่ต้องเต้นให้มันสมบูรณ์แต่แค่พวกเรามีความสุขในการเต้นในครั้งนี้มันก็พอแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับแล้วเจอกันครับผม